สวัสดีครับ ผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ในเนื้อหาของบทที่ 2 นะครับ ที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ variable นะครับ หรือตัวแปรนะครับ โดยตัวแปรนะครับมีส่วนสำคัญมากนะครับ ในการเขียนโปรแกรม Arduino นะครับ ตอนนี้เราจะลงไปในส่วนของซอฟต์แวร์แล้วนะครับ อ่ะเรามาดูกันว่าตัวแปรนะครับมีอะไรบ้างแล้วสำคัญยังไงนะครับ ชนิดของตัวแปรหรือฐานข้อมูลของเรานะครับ หรือตัวแปรเนี่ยเขาเรียกว่า variable นะครับ โดยตัวแปรนี้นะครับจะใช้แทนตัวเลขตัวอักษรนะครับ หรือข้อความต่างๆนะครับ เพื่อใช้ไปประมวลผลนะครับ ตามคำสั่งของโปรแกรมนะครับ โดยตัวแปรนั้นนะครับจะมีอยู่หลักๆเนี่ยประมาณนี้นะครับในตารางนี้เลยนะครับ จะมี boolean นะครับ ก็คือจะเก็บข้อมูลว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ จะมีขนาดเนี่ยเป็นบิตนะครับ1บิตนะครับ ต่อมาเป็น character นะครับ char นะครับ หรือ character นะจะเก็บเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรนะครับ มีขนาด 8 บิต หรือ 100 ลบ 128 ถึงบวก 127 นะครับ อันนี้เราต้องจำไว้นะ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะเวลาที่เราใช้เนี่ย เราจะต้องใช้ค่าไม่เกินที่ขนาดมันกำหนดไว้นะครับ เพราะว่าถ้ามันเกินขนาดที่กำหนดไว้เนี่ย ตัวเลขมันจะ error นะครับ ต่อมาเป็น unsigned char นะครับ unsigned character เนี่ยเป็นส่วนขยายมาจาก character นะครับ ก็คือเขาจะย้ายเอาจำนวนที่ติดลบเนี่ยย้ายไปเป็นบวกนะครับ มันก็เลยจะมีค่าเป็น 0 ถึง 255 นั่นเองนะครับ ต่อมา byte นะครับ ก็จะมีขนาดเป็น 8 บิตนะครับ 0 ถึง 255 นะครับ แล้วก็ int นะครับ integer นะครับ integer จะเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ เลขจำนวนเต็มมีขนาด 16 บิตนะครับ แล้วก็มีขนาดความจุอยู่ที่ลบ 32,768 ถึงบวก 32,767 นะครับ ส่วน unsigned นะครับ ก็เป็นส่วนขยายของ int นะครับ unsigned int นะครับ ก็จะเป็นจำนวนเต็มเหมือนเดิม แต่จะย้ายจำนวนเต็มลบเนี่ยไปเป็นจำนวนเต็มบวกแทนนะครับ ก็จะเป็น 0 ถึง 5,535 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น long นะครับ long นี่ก็จะเป็นตัวเลขที่มีจำนวนยาวมากๆนะครับ มี 32 บิตนะครับ ก็โอ้เยอะมากเลย อ่ะเนี่ยประมาณ 2,000 ล้านนะครับ ลบ 2,000 ล้านจนถึงบวก 2,000 ล้านนะครับ ถ้าเป็น unsigned นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ว่า unsigned จะย้ายจากฝั่งลบไปเป็นฝั่งบวกนะครับ ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น 0 ถึง 4,000 ล้านนะครับ เอามาเป็น float นะครับ อ่ะ อันนี้ต้องจำนะครับ float จะเป็นตัวเลขทศนิยมนะครับ ทศนิยม ถ้าเราใช้การวัดอุณหภูมิ วัดน้ำหนักนะครับ ที่มันวัดส่วนสูงที่มันเป็นหน่วยทศนิยมเนี่ย เราจะต้องใช้ตัวแปรที่เป็น float นะครับ อ่ะ โดยมีขนาดบิตอยู่ที่ 32 บิตนะครับ แล้วก็ขนาดของมันอยู่เท่านี้นะครับ อ่ะสงสัยจะไม่ได้อธิบายในส่วนตรงนี้นะ ให้ลองดูกันเอาเองนะครับ ต่อมาคือ double นะครับ ก็คือเลขทศนิยมที่มีจำนวนยาวนะครับ เลขทศนิยมที่มีจำนวนยาวก็คือเป็นส่วนขยายของ float อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาคือ string นะครับ string ก็จะเป็นข้อความนะครับในส่วนของหน่วยความจำก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับ ต่อมา ในการประกาศใช้นะครับ ในการประกาศใช้ ก็จะประกาศใช้เป็นตัวแปรนะครับ แล้วก็มีการเซตค่าตัวแปรด้วยนะครับ ถ้าตัวแปรไหนนะครับที่ประกาศแล้วไม่ได้ระบุค่านะครับ ฉะนั้นตัวแปรนั้นจะมีค่าเท่ากับ0นะครับ อ่ะเช่น type นะครับ ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นตัวแปรอะไรไม่รู้สักอย่าง แต่มีชื่อตัวแปรว่า key นะครับ ซึ่ง key นี้ไม่ได้กำหนดค่าตัวแปรมา ฉะนั้น key จะมีค่าเท่ากับ0นะครับ key จะมีค่าเท่ากับ0ต่อมา type key เท่ากับ var นะครับ var เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่จะเอาไปเก็บไว้ใน key นะครับ key ก็จะมีค่าเท่ากับ var นะครับ อ่ะโอเคมาดูตัวอย่างกันนะครับ integer i นะครับ integer i แล้วก็อันนี้เป็นการประกาศนะครับ ประกาศตัวแปรขึ้นมา integer i i ไม่ได้กำหนดค่า i จะเป็น0นะครับ ตรงนี้ i เท่ากับ0นะครับ int a เท่ากับ 10 b เท่ากับ 20 นะครับ อันนี้ถ้ามีการเขียนในรูปแบบนี้หมายความว่าตัวแปร a และตัวแปร b เป็นส่วนของตัวแปร integer นะครับ ก็คือ a เป็น integer b เป็น integer นะครับ อ่ะก็จะเป็นจำนวนเต็มนะครับ a เป็น 10 b เป็น 20 นะครับ ทีนี้มาดูต่อ เขาบอกว่า i แล้วก็กำหนดค่า a มา แล้วกำหนด ว่า i เท่ากับ a บวก b นะครับ ก็คือเอา a มาบวก b นะครับ ฉะนั้น i จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ถ้ามีการเท่ากับก็แสดงว่าเราจะเอาค่าที่อยู่ข้างหลังเนี่ยไปเก็บไว้ตัวแปรด้านหน้านะครับ ฉะนั้น i จะมีค่าเท่ากับ a บวก b นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ อันนี้เขาบอกว่า int i เท่ากับ 10 แล้วก็ a เท่ากับ i นะครับ จากด้านบนนะครับจะเห็นว่า a ไม่ได้กำหนดค่าตัวแปรมานะครับทำให้ a เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ถ้า a อันเนี้ยมันอันเนี้ยคือการกำหนดโจทย์นะครับ คือการกำหนดโจทย์ a ตอนนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย รู้ไหม i มันมีค่าเท่ากับ 10 นะครับ i มันมีค่าเท่ากับ 10 แต่พอกำหนดโจทย์มาเป็น a เท่ากับ i i ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ใน a ฉะนั้น a ตอนนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 นะครับ a ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 นะ โอเค ต่อมานะครับ เราจะมาดูบูลีนกันนะครับ บูลีนนะครับที่เราบอกว่ามันจะมีแค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือมี true กับ false นะครับ ก็คือจริงกับเท็จ มีขนาดเท่ากับ 1 บิตนะครับ มาดูกัน Is นะครับ อันนี้เขาบอกว่า is เท่ากับ false is เท่ากับ false false แปลว่าเท่ากับ 0 นะครับ false เท่ากับ 0 ทีนี้ is เท่ากับอัศเจรีนะครับ อัศเจรี is อันนี้ผมยังไม่ได้สอนนะครับ อัศเจรีคือการกลับค่า แสดงว่าเนี่ยมันเกิดการกลับค่าของ is นะครับ จาก is ที่เป็น 0 ก็จะกลายเป็น 1 นะครับ แล้วเอาไปเก็บไว้ใน is ฉะนั้นตอนนี้ is จะมีค่าเท่ากับ 1 ซึ่งมีค่าเท่ากับ true นั่นเองนะครับ มีค่าเท่ากับ true นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็กอวิดีโอย้อนกลับขึ้นไปดูนะครับ หรือถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวติดต่อมาทาง LINE นะครับ ก็จะสามารถพูดคุยกันได้นะโอเค อันนี้จะมีคำอธิบายด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ลองไปอ่านดูนะ ต่อมานะครับคือ string นะครับ string text นะครับ อันนี้เป็นชื่อตัวแปรนะครับ เป็นชื่อตัวแปร text นะ ซึ่งเป็นตัวแปรของ string นะครับ Arduino นะครับ Arduino เข้าไปเก็บไว้ใน text ตอนนี้คำว่า Arduino เนี่ยอยู่ใน text แล้วนะครับ text เนี่ยมีค่าเท่ากับ Arduino นะครับ ต่อมานะครับก็คือ char character นะครับ character เนี่ยจะเก็บตัวอักษรได้แค่ทีละ 1 ตัวนะ เป็นเก็บเป็นตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรทีละ 1 ตัวนะ แต่ต่างจาก string นะครับ string จะเป็นข้อความนะครับ ข้อความจะใช้ฟันหนูแบบนี้นะครับ อันนี้เรียกว่า double quote นะครับ ส่วน 1 ฟันหนูอย่างนี้เรียกว่า single quote นะครับ อ่ะ อันนี้ a นะครับ tag char a นะครับ a ก็จะเข้าไปเก็บในนี้นะครับ อันนี้ประกาศซ้ำมาอีกรอบหนึ่ง มันก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับ เอาไปใส่ไว้ตัวนี้ ฉะนั้นแท็กตอนนี้จะกลายเป็น a เล็กนะครับ จะเป็น a เล็ก ต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็นตัวแปร array นะครับ ตัวแปร array จะมีลักษณะนะครับ รูปแบบแพลตฟอร์มในลักษณะนี้นะครับ ชนิดของตัวแปร และก็ชื่อของตัวแปร แล้วตามด้วยขนาดของตัวแปรจำนวนของตัวแปร แล้วตามด้วยข้อมูลตัวแปรของแต่ละตัวที่เรากำหนดไว้ในช่องนี้นะครับ ในช่องนี้นะครับ เช่นอันนี้เดี๋ยวขอกำหนดไปก่อนสมมุตินี่เรามาดูด้านล่างตรงนี้เลย ตรงนี้มีกี่กล่อง 1 2 3 4 5 6 นะครับกำหนดตัวแปรเลย 1 ตัวนะครับ แล้วก็กำหนดตรงนี้เป็น 6 นะครับอันนี้คือเรามีกล่องของ array 6 กล่องแหละเลยแล้วเราจะนับเริ่มจาก0นะครับตำแหน่งของ array ตรงนี้นะครับให้ใช้สีที่แตกต่าง คือตำแหน่ง 0 ตำแหน่ง 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 3 ไล่ไปจนถึง 6 นะครับ ไล่ไปจนถึง 6 อันนี้ให้ดูก่อนนะ ให้ดู เดี๋ยวเราจะต้องมาใส่ค่านะครับ สมมุติว่าเราใส่ 1 เข้าไปเราใส่ 3 4 5 6อันนี้นะครับ 3 จะไปอยู่ใน array ตำแหน่งที่ 0 นะครับ 3 4 5 6 นะครับแล้วอันนี้ใส่ไปอีกอันนี้เป็น 4 นะครับตำแหน่งที่ 4 แล้วก็ตำแหน่งที่ 5 นะครับของ array ในตำแหน่งที่ 4 มีค่าเท่ากับ 7อันนี้ให้ตำแหน่งที่ 5 เป็น 8 นะครับก็เป็น 7 เป็น 8โอเค อันนี้พอจะเข้าใจไหมนะครับก็จะเป็นชื่อตัวแปรนะครับ แล้วตามด้วยตำแหน่งขนาดนั้นๆนะครับทีนี้เรามาลองดูนะครับ เขาบอกว่า int member 5 int member 5 ก็คือมีขนาดเนี่ย 5 ตัว แต่เขาไม่ได้ใส่นี้มา เขาไม่ได้ใส่วงเล็บตรงนี้มา หมายความว่าไง เขาไม่ใส่วงเล็บตรงนี้มา หมายความว่าตัวแปรทั้งหมดนะครับ ตัวแปรทั้งหมด 0 ถึง 4 เนี่ย เป็น 0 0 0 0 หมดเลยนะครับ เป็น 0 0 0 0 หมดเลยนะครับ ก็คือไม่มีค่าตัวแปรนะครับ อ่ะ ต่อมาทีนี้เขามากำหนดค่าตัวแปรเลยนะครับ ก็คือเป็น integer อ่ะบอกชนิดของตัวแปรมาแล้วนะครับ แล้วก็บอกอะไรมา member นะครับ บอกชื่อของตัวแปรมานะครับ แล้วก็บอกจำนวนมานะครับ บอกจำนวนมา มีทั้งหมด 5 จำนวนนะครับ 5 จำนวนนะครับ 5 จำนวน แล้ว 5 จำนวนนั้นก็มีทั้งหมด 1 มีขนาดที่ array 0 นะครับ มี 1 array 2 array 0 1 array 1 เป็น 2 array 2 เป็น 3 array 3 เป็น 4 แล้วก็ array 4 array 3 เป็น 5 array 4 เป็น 7 นะครับ อ่ะ เราก็จะมาเรียง อ่ะ เดี๋ยวผมลองเอาไอ้นี่นะ ลองเอาข้อมูลของเขามาใส่ตรงช่องนี้นะครับ จะได้เห็นง่ายขึ้นนะครับ เขาบอกว่ามี A มี 1 2 3 5 7 1 2 3 5 7 นะครับ นี้เราเอาไปใส่เลย 1 2 3 5 7 นะครับ อันนี้คือ 5 ตัวนะครับ ฉะนั้นอันนี้ array ตัวที่ 6 เนี่ย ที่เป็นตำแหน่งที่ 5 เนี่ยจะไม่มีนะครับ จะไม่มี อ่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เขาจะมาบอกว่าเขาจะมากำหนดใส่ค่านะครับ ใส่ค่าใน array ซึ่งค่าใน array เนี่ยมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว ก็คือในตำแหน่งที่ 1 เวลาเราเรียกใช้นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่ 0 1 2 3 4 นะครับ ถ้ามี 5 ตัวนะ 0 1 2 3 4 อ่ะ ถูกแล้ว ถูกแล้วนะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ก็จะเรียกมาในลักษณะนี้นะครับ อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าในตำแหน่งที่ array ที่ 1 นะครับ array ที่ 1 array ที่ 1 ก็คือ ตัวนี้นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ 20 ให้มีค่าเท่ากับ 20 นะครับ แล้วก็ ให้ทำอะไรอีก เรามาลองดูตรงนี้เลยดีกว่า ครับ เขาบอกว่า ให้ 1 2 3 4 5 นะครับ เข้าไปใส่ใน number ของ array 5 ช่องตรงนี้นะครับ ให้เลข 5 เนี่ยเป็น 55 นั้น ฉะนั้นในช่องที่ 4 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 55 นะครับ เพราะว่ามันจะนับ 0 1 2 3 4 นะครับ ก็คือในช่องที่ 5 นะครับ ก็คือจะเป็นเลข 4 นะครับ จะเป็นเลข 4 นะ โอเคนะครับ ในลักษณะนี้ โอเค ต่อมา ทีนี้ในการใส่ array นะครับ เราสามารถกำหนด โดยการกำหนดตัวแปร ขึ้นมาเลยนะครับกำหนดจำนวนของตัวแปรที่มีตามจำนวนนั้นๆขึ้นมาได้เลย หรือไม่กำหนดก็ได้นะครับ ในลักษณะนี้นะ โอเคนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ ในส่วนของ การตัวดำเนินการนะครับ ตัวดำเนินการเนี่ยเราใช้กัน ทั่วไปเลยนะครับ ตั้งแต่ในภาษา C C Turbo C++ C Sharp ต่างๆเนี่ยตัวดำเนินการเรา มีความหมายที่เหมือนกัน หรือบางอันก็คล้ายกันนะครับ แต่ไม่ห่างกันมากนะครับ ต่อมานะครับ ตัวดำเนินการนะครับ น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับ เท่ากับเท่ากับ หมายความว่า เปรียบเทียบ A กับ B อันนี้คือการเปรียบเทียบเงื่อนไขนะครับ เปรียบเทียบเงื่อนไข แต่ถ้าเท่ากับธรรมดา คือมีค่าเท่ากับ นะครับ ต่อมาคือ อัศเจรีเท่ากับ แปลว่าไม่เท่ากับ เช่น A ไม่เท่ากับ B นะครับ A ไม่เท่ากับ B อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาบวกเท่ากับ ลบเท่ากับ คูณเท่ากับ แล้วหารเท่ากับ มีความหมายเดียวกันก็คือ เมื่อ สมมุติเราใส่ A กับ B นะครับ A กับ B อ๋อ ดูโจทย์อันนี้นะครับ B บวกเท่ากับ A ก็คือจะทำการบวกกันแล้วเอาค่าไปเก็บไว้ใน B นี่นะครับ จะเป็นในลักษณะนี้ ก็คือ การบวกเท่ากับลบเท่ากับคูณเท่ากับหารเท่ากับจะทำในลักษณะเดียวกัน ก็คือถ้าทำกันแล้วนะครับ จะเอาไปรวมไว้ในตัวแปรตัวหน้านะครับ อันนี้ก็คิดผลลัพธ์เป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับนะครับ ต่อมาเป็น and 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 ก็คือการใช้เป็นเงื่อนไขนะครับ เช่น A and B นะครับ หรือใช้เป็นเงื่อนไข 1 และ 2 ถ้า 1 และ 2 เท่ากันนะครับ 1 และ 2 เท่ากัน ก็จะทำตามเงื่อนไขนี้นั้นนะครับ ก็คือใช้การเงื่อนไขเป็นคู่นะครับ เงื่อนไขคู่นะครับ ต่อมาเป็นหรือ หรือก็คือถ้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็นจริงนะครับ ก็จะสามารถทำได้นะครับ ต่อมาเป็นอัศเจรีนะครับ อัศเจรีคือการกลับค่านะครับ ต่อมาก็คือเท่ากับ เท่ากับก็คือการเอาค่าของตัวหลังไปใส่ไว้ในตัวแปรตัวหน้านะครับ ก็คือ a เท่ากับ 4 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ a นะครับ ต่อมาก็เป็นบวกลบคูณหารปกติเปอร์เซ็นต์ปกติเลยนะครับ ต่อมาบวกบวกนะครับ จะเป็นการบวกค่าเพิ่มเข้าไปทีละ1นะครับ ต่อมาคือลบลบนะครับ ก็คือจะลบค่าทีละ1นะครับ อันนี้นะครับเป็น double quote นะครับ แล้วก็มี single quote นะครับ single quote นะครับ เป็น single quote นะครับ มี single quote ด้วยนะ แล้วก็เป็น colon แล้วก็ semicolon นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะพูดในส่วนของโครงสร้างภาษา C นะครับ โครงสร้างภาษา C โครงสร้างภาษา C เนี่ยจะมีส่วนหลักๆอยู่ประมาณ 5 ส่วนนะครับ แต่จริงๆแล้วมีอยู่แค่ 3 ส่วนหลักๆนะครับ 3 ส่วนหลักๆ ก็คือจะเป็นในส่วนของ preprocess นะครับ แล้วก็มี global นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ preprocess คืออะไร preprocess ก็คือการอันนี้เราลงมาดูกันเลยนะครับ preprocess ก็คือการ include นะครับ การ include library ต่างๆ เข้ามาใช้งานนะครับ ก็คือเวลาเราจะทำงานอะไรสักอย่างเนี่ย เราเหมือนเราไปเปิดหนังสือ หรือไปเปิดคู่มือเข้ามาใช้นะครับ ก็คือเขาสร้างเป็นโค้ดของเขาไว้นะครับ แล้วเราก็ไปดึงโค้ดเขามาใช้นะครับ เช่นอุปกรณ์บางตัวนะครับ เขาจะมีการเขียนการทำงานของขาต่างๆเอาไว้นะครับ โดยเราก็ต้องไปดึง คู่มือของเขามา เพื่อให้โปรแกรมของเราเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับคู่มือการทำงานของเขานะครับ แล้วก็สามารถใช้ขาอุปกรณ์ของเขาได้อย่างถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ pre-process นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ global นะครับ ในส่วนของ global ในส่วนของ global เนี่ยจะเป็นส่วนที่ว่างนะครับ ส่วนที่ว่าง ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เรียกว่าส่วนของ global นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันนะครับ จะเป็นฟังก์ชัน void setup แล้วก็ void loop นะครับ อ่ะ ส่วนของ global เนี่ยก็คือการประกาศค่าตัวแปรต่างๆ การเขียนในส่วนของ preprocess ที่เอาไว้ตรงนี้นะครับ พวก sharp include ต่างๆนะครับ sharp include ต่างๆ ก็จะประกาศไว้ใน global ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อมาในส่วนของ void setup นะครับ void setup เรามาพูดถึง void setup กันก่อน 1 ตัวนะครับ void setup แรกนะครับ เราทำหน้าที่ ตั้งค่าของโปรแกรมที่เราจะเขียนโปรแกรมลงไปนะครับ ก็คือหมายความว่าเมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ย void setup เนี่ยเราจะทำงานแค่เพียงครั้งเดียวของโปรแกรมนะครับ ก็คือเราจะเซตค่าเซตการ ติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะเซตอยู่ใน void setup ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ void loop นะครับ void loop อันนี้ void loop นะครับ void loop void loop void loop ไว้ทำหน้าที่นะครับ วน loop การทำงานหลักของโปรแกรมนะครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการ ดับไฟหรือตัดแรงดันออกนะครับ มันก็จะหยุดการทำงานอันนี้ลงไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเป็นการสร้างฟังก์ชันนะครับ การสร้างฟังก์ชันรูปร่างหน้าตาก็จะเหมือนในลักษณะนี้เลย ก็คือ 1 จะต้องมีการเขียน void ก่อน นะครับ เขียน void แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรอะไรสักอย่าง แล้วตามด้วยวงเล็บนะครับ แล้วก็มีปีกาเปิด แล้วก็ปีกาปิด นะครับ อันนี้ก็คือการเขียนฟังก์ชันนะครับ อันนี้ วง void loop นะครับ ได้เรียกฟังก์ชันของ LED 1 มาใช้นะครับทีนี้เราก็มาดู void ของ LED 1 Void LED 1 ก็จะมีชื่อตัวแปร นะครับ แล้วก็มีวงเล็บแล้วก็ปีกกานะครับ แล้วก็มีคำสั่งการทำงานอยู่ใน void นะครับ การเขียนฟังก์ชันนะครับ ก็คือจะช่วยให้เราเนี่ย สามารถลด การอ่าน โปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือ เรามาดูตรงนี้ อ๋อ อันนี้เขาทำงานในส่วนของ LED 1 นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าส่วนของ LED 1 มันทำงานอะไร เราก็ วิ่งไปดูที่ฟังก์ชันของเขานะครับ ในส่วนของโปรแกรมหลักเนี่ยที่มันเป็น void loop มันก็จะไม่รกรุงรังนะครับ ต่อมา ในส่วนของ program comment นะครับ program comment ก็จะเป็น ในส่วนของ การคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ก็คือ ในส่วนที่โปรแกรมจะไม่เอาในส่วนของคอมเมนต์ตรงนี้ไปคิดหรือไป ประมวลผลด้วยนะครับ ก็คือเช่นเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเราก็คอมเมนต์ไว้ว่า ส่วนตรงนี้เป็นส่วนการเริ่มต้นของโปรแกรมนะ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนการวนลูปของโปรแกรมอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของคอมเมนต์นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นจบเนื้อหาของบทที่ 2 แล้วก็คือจะเป็นในส่วนของ ตัวแปรนะครับ ตัวแปรและตัวดำเนินการต่างๆนะครับ แล้วก็มีแถมในส่วนของโครงสร้างของโปรแกรมลงมาให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว เนื้อหาต่อไปนะครับ ในส่วนของบทที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นส่วนของการเริ่มเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นในส่วนของการ ใช้ Serial นะครับ การติดต่อสื่อสารผ่านพอร์ตอนุกรมนะครับ ที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์ แล้วก็ในส่วนของ Arduino นะครับโอเคครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ในเนื้อหานี้ก็คงจะ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม